ซ่าลิซ่าลิซ่า
แย่งเลย
อี
แย่งมงแย่งมง
โวยวาย
ไปแย่งมง
อีโวย
ไปแย่งมง ไปแย่งม
มิสเตอร์ลิซ่า
ง
ลิซ่า
ไปแย่งมงไปแย่งมง รอกระชากรอกระชาก
เพื่อนรักเพื่อนรักบอกกูต้องกระชากมงมึง
เพื่อนรักเพื่อนรัก รอกระชาก รอกระชากมง
เดี๋ยวขอไฟหน่อยค่ะไฟบนเวทีนะคะ ไฟบนเวทีนี่ค่ะ
เอาไฟแช็กไฟแช็กมาให้มันหน่อยมันขอไฟ
นะ ลำดับนี้ลำดับนี้
จะเผา
ย่อลงย่อลงย่อลง
ย่อลงย่อลงย่อลง
ย่อลง นางงามปีที่แล้วเตี้ยไม่เห็นเหรอ
เออ ย่อลง เออ
ตีมือ ปีหน้าถ้าลิซ่าไม่ไป
โอ้
ถือ
ไฟมา
ความจริงปรากฏแล้วความจริงปรากฏแล้วโอ้
ไฟมาแล้วทิ้งมงเลย
ไปมา
เออท้าตบเลย
โอเค
ท้าตบเลย
ปรบมือให้ลิซ่าอีกครั้งหนึ่งหน่อยค่ะ โอ้ยอยากเล่าว่าอยากเล่าเลย
โอ้อยากว่าวอยากว่าว อยากว่าวอยากว่าว
สวัสดีค่ะท่านพ่อแม่พี่น้องเพื่อนรักทั้งหลาย
โอ้บอกบนเวทีแล้ว
ที่ไม่เคารพทั้งหลายนะคะ
เออ เพื่อนที่เคารพทุกคน
รางวัลอันทรงเกียรตินี่ขอเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหม แบบแบงค์พันแบงค์2,000อะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้เขาให้รางวัล
นางงามค่ะนางงามค่ะท่ายืนค่ะท่ายืน
โอ้ ถ้ายืน พลอยขาพลอยขาเออ
มีความยินดีมากเลยนะคะ
วู้
ได้รับมงอันทรงเกียรติจากเพื่อนๆนะคะที่รักทุกคนนะคะเป็นความปลื้มอกปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ
เดี๋ยวฟังพี่เลี้ยงด้วย
คือวันนี้
ปีนี้เขาจะให้รางวัลเป็นทีมพิสดารค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะปีหน้าก็ได้ค่ะแต่รางวัลนี้ก็มีความ
ตัวอิจฉามาแล้ว
ปลื้มอกปลื้มใจนะคะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ก็ยิ่งดีค่ะ
ลิซ่าลิซ่าลิซ่า